มาเดี๋ยวเรียนเชิญมาด้านหน้าก่อนนะคะ มาพักเหนื่อยแล้วก็ฟังคำแนะนำจากกรรมการนะคะ สนุกมากๆเลย สนุกไหมคะ
สนุกครับ
ขอดังๆอีกได้ไหมคะ สนุกไหมคะ
สนุกครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรียนเชิญกรรมการท่านแรกเลยนะคะอ่าคุณณัฐวุฒิแล้วกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ เมื่อกี้แอบตกใจด้วยว่าน้องตกเวที กระโดดลงมาไม่ได้มองพอดี
แอบเห็นอยู่ค่ะว่าอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ครับ โอเคครับ โดยรวมวงนี้ performance ดีมากครับ performance ดี แล้วก็มือเบสเก็บทุกเม็ดดีมากครับ ชอบมาก แรปดี ชอบ ชอบเลย แล้วก็มือกีตาร์มือกีตาร์ก็โซโล่ดี แล้วก็ฉลาดเล่นครับ ฉลาดเล่นมาก แล้วก็แต่มีติดนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ เวลาโซโล่ เวลาเราต้องเด่นขึ้นมาเราเรา boost ขึ้นมาอีกนิดนึงให้ boost ขึ้นมาอีกนิดนึงจะดีมาก ใช่ครับ แล้วก็นักร้อง energy ดีพลังงานเยอะครับโอเคครับโดยรวมถือว่าดีครับขอบคุณมากครับ
และท่านต่อไปนะคะ คุณสรวิทย์ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ Two School ครับผม อ่าก่อนอื่นเลยต้องชมนักร้อง performance ดีมาก eye contact ดีมาก อารมณ์เพลงที่เพลงแรกดีมาก ครับผมแล้วก็ ที่ชื่นชมอีกอย่างหนึงคือ time rhythm dynamic และสัดส่วนที่ลองดูเบสกับกระเดื่อง ตอนที่เราคิดกันที่ unison การการเปลี่ยน ทำ signature เองก็ตาม การเล่นตอน unison กันเองก็ตาม มันพร้อมมาก
แม่
พร้อมมากเลยครับ มือคีย์บอร์ด ยอดเยี่ยม ครับผมมั่นใจมั่นใจในตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บยืนก่อนยืนก่อน
แล้วก็ แค่ เรื่องเดียวกีตาร์ดีอยู่แล้ว unison กับสองคนสองกันสองสองคนเนาะที่ว่าเราเปลี่ยนสัดส่วนมันเป๊ะอะมันมันคัดแล้วมันก็เป๊ะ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  ติดแค่ เรื่องเดียวคือ เอ่อ sound มันค่าไปนิดนึง สองคน กีตาร์ทั้งสองฝั่งนะเวลาแยกลายอ่ะคือเข้าใจอ่ะโน้ตมันมันโน้ตเดียวกันหรือแม้ประสานเนี่ยมันมันเป๊ะจริงมันมันได้ยินความหยุดการหยุดการกระชับ subdivision ของแต่ละส่วนแต่ พอมันพลาดปุ๊บอะมันไม่รู้ว่าตัวไหนเล่นเป็นตัวไหนเลย
ใช่ยืนตรงนี้แหละสองแค่นี้แล้วก็
ขออาจจะเรื่องการปรับเอฟเฟกต์หรือว่าลองดูหน้าตู้ลองเช็ค sound เพราะว่าเมื่อกี้เวลา sound check อะ มันยังเหลือ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกรรมการอีกท่านหนึ่ง
แต่ก็ นิดนึงครับว่า เรื่องเวลาเนาะ
ไม่งั้นเนี่ยแม่ก็ส่อง
อาจจะมีเรื่องเวลาในเรื่องเรื่องเรื่อง
กรรมการท่านพูดนิดนึงแล้วก็สอบกลับโอเคไหม
ข้อกำหนดกฎกติกานิดนึงคืออย่างนี้ ถ้า
โอเคโอเค
วันนี้เข้ารอบไป
เนี่ยแค่ส่องแค่หันไปแค่นี้
อันนี้แจ้งหลายๆวงนะครับ ก็คือว่าถ้าวันนี้เข้ารอบไปปุ๊บอ่ะ
อืมไปละ
อยากให้ดูกันเรื่องเวลานิดนึง เพราะว่าบางครั้ง skill มันเท่ากันการโชว์ทุกอย่างมีเหมือนกันหมดสุดท้ายมันอาจจะมาตัดสินกันเรื่องเวลาก็ได้ ครับผมอันนี้อาจจะฝากไว้นิดนึงเรื่องการ arrange เพลงครับผมโดยรวมวงนี้performance และ skill ดีมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อือหือใช่
ค่ะและท่านต่อไปนะคะ คุณณัฐพลค่ะ
แค่นี้แหละ
อ่ะขอแซวน้องร้องแล้วกันนะ
โอเคอ่ะแม่
เตะแว่นสองทีนะพี่เห็นนะ ถ้าน้องคีย์บอร์ดเขาแว่นร่วงน้องก็เตะอีกใช่ไหม
อ่ะ
แซวแซวแซว
เตะแว่น
ร้องดีมากเลยครับแต่ว่าเพลงเพลงที่สอง
เดี๋ยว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 
รู้สึกว่า
จ้า
เอ่อคีย์เหมือนมันจะต่ำไปนิดเนาะ มันมันมันสามารถ
เก็บไว้ก่อนเนาะ
ทำให้มันต่ำได้แต่ว่า
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ลองฝึกเสียงต่ำให้มันแข็งแรงให้มัน ให้มันทำให้มันชัดมากกว่านี้มันมันจะดีกว่าแต่ว่าโดยรวมดีครับแล้วก็เพลงแรกจังหวะ
อาทิตย์เด็ก ฟังคอมเมนต์ก่อน
ท่อนโซโล่กีตาร์กีตาร์ฝั่งนี้โซโล่ใช่ไหมฮะแล้วฝั่งเนี้ยเหมือนจะว่ากระเดื่องกับเบสจะ unison กันใช่ไหมแต่ว่าถ้ากีตาร์ตัวเนี้ยแบบเล่นลูกอุด unison กับเบสกับกระเดื่องน่าจะจะดีมากเลยครับ แล้วก็ซาวเบสซาวเบสดีมากเลยครับฟังซาวเบสดีมาก เล่นดีมากครับคีย์บอร์ดก็ดีมาก มืออาชีพได้เลยอนาคตไกลมากขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะวันนี้เราก็ได้ที่นี่เหรอ
โอ้โห
โอ้โห วันนี้เราก็ได้เห็น
โอ้โห
แววนะคะอนาคตนะคะนักเออนักดนตรีนะคะมืออาชีพของเราแล้วนะแล้ววันนี้นะคะก็ สำหรับน้องๆคนไหนนะทุกวงเลยนะคะตั้งแต่วงที่หนึ่งเลยนะคะอย่าเพิ่งเดินทางกลับบ้านนะ
โอ้โห
ก็ให้เงินกันตรงนี้ก็คิดเอามันก็ข้ามพิธีกรไปอะนะ
อ่ามีมีเลยมาถึงกรรมการไหมฮะ
เออ ก็ไม่มีเลยมาถึงตรงนี้
โอ้โอ้โอ้นับแล้วนับแล้วนับแล้ว
นับแล้วน่าจะได้แบงค์แบงค์สีเขียวแน่เลยเอาแบงค์แดงก็ยังมีขอ้บคุณค่ะมีแรงขึ้นมานิดนึงนะคะ
โอ
เดี๋ยวให้น้องๆเคลียร์เวทีห้านาทีนะคะอ่ะขอประกาศแจ้งเอาไว้เลย